ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาไปอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนของเรานะครับ ก็คือประเทศเวียดนาม คือในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเวียดนามได้ประกาศว่าจะปฏิรูประบบราชการของตัวเองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การปฏิรูปในที่นี้ ทางการเวียดนามดูจะเอาจริงเอาจังมากนะครับ และผลของการปฏิรูป โดยพรรคคอมมิวนิสต์ ของเวียดนามเนี่ยก็ได้เริ่มเห็นออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้น สิ่งที่เห็นเป็นรูปธรรมล่าสุดก็คือกรณีของสถานีโทรทัศน์ของรัฐบาลอย่างน้อย สิบหก ช่อง ต้องระงับการออกอากาศครับ เนื่องจากถูกตัดงบประมาณ ทำให้คนในวงการสื่อแล้วก็ข้าราชการของเวียดนามจำนวนมากเนี่ยเสี่ยงตกงานโดยนี่ถือว่าเป็นการยกเครื่องระบบราชการครั้งใหญ่ของเวียดนาม แล้วก็อาจจะทำให้เราได้เห็นว่าแผนปฏิรูปของเวียดนามจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และดูจะเป็นแผนที่ดุเดือดดุดันเช่นกัน เรื่องนี้เราตั้งคำถามไว้ด้วยนะครับ ว่าฟังแล้วทุกคนรู้สึกว่าการปฏิรูปของเวียดนามเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วมองย้อนกลับมาที่ประเทศไทยให้ฟังที โดยการปฏิรูประบบราชการในครั้งนี้ของเวียดนามเป็นผลมาจากการแข่งขันอย่างรุนแรงในภูมิภาคครับ ก็เลยทำให้รัฐบาลเวียดนามตัดสินใจพยายามที่จะให้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของรัฐ เพื่อลดความยุ่งยากของกฎระเบียบราชการและข้อกำหนดที่มากเกินไป โดยหวังจะดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาในเวียดนามมากขึ้น เป้าหมายสำคัญของแผนการนี้คือการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของหน่วยงานรัฐ ให้สอดคล้องกับความต้องการของการบริหารในยุคสมัยใหม่ โดยรัฐบาลเวียดนามมีแผนจะลดขนาดหน่วยงานรัฐลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดการทำงานซ้ำซ้อนกันของบางหน่วยงานออกไป เพื่อลดงบประมาณและทำให้การ ปฏิบัติงานมีความราบรื่นมากขึ้นกว่าเดิม โดยตามแผนของรัฐบาลเนี่ยจะตัดกระทรวงบางกระทรวงเลยนะครับ และในสังกัดรัฐบาลบางหน่วยงานที่ไม่จำเป็นออก คือจากเดิมเนี่ยเวียดนามมี ยี่สิบสอง กระทรวง แผนเนี่ยจะตัด ยี่สิบสอง กระทรวง ลดจำนวนกระทรวงเหลือ สิบเจ็ด กระทรวง หน่วยงานในสังกัดรัฐบาล แปด หน่วยงานจะเหลือแค่ ห้า หน่วยงาน แล้วก็จะมีการโอนอำนาจ มีการปรับโครงสร้างใหม่ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นกระทรวงการวางแผนและการลงทุนจะเข้ามารวมกับกระทรวงการคลัง กระทรวงแรงงาน ผู้ทุพพลภาพและกิจการสังคม ก็จะไปรวมกับกระทรวงมหาดไทย กระทรวงก่อสร้างจะไปรวมกับกระทรวงคมนาคม กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะไปรวมกับกระทรวงสารสนเทศและการสื่อสาร กระทรวงสำคัญสำคัญอื่นๆ เช่นกระทรวงกลาโหม กระทรวงความมั่นคงสาธารณะ กระทรวงยุติธรรม กระทรวงอุตสาหกรรมและการค้า กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงศึกษาธิการและการฝึกอบรม และกระทรวงสาธารณสุข โครงสร้างเหมือนเดิมนะครับ แต่จะบอกว่าเหมือนเดิมเขาพูดไม่เต็มปาก เพราะว่ามันต้องมีการลดขนาดของหน่วยงานภายใน สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการจ้างงานเจ้าหน้าที่รัฐที่ไม่จำเป็น ส่งผลให้ คำนวณเบื้องต้น อาจมีการปลดเจ้าหน้าที่ของรัฐมากกว่า หนึ่งแสน คน ความเคลื่อนไหวนี้ถือว่าเป็นการปฏิรูประบบราชการครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยเป้าหมายสูงสุดของรัฐบาลก็คือต้องการให้เวียดนามเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมทันสมัยภายในปี สองพันสามสิบ และเป็นประเทศรายได้สูงภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ทีเนี้ยการปฏิรูป ที่ประกาศแผนตั้งแต่ปีที่แล้ว เริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรมจับต้องได้ชัดเจนในปีนี้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เช้าวันนี้คนเวียดนามเปิดทีวี บางช่องหายไปแล้วครับ การปฏิรูปเนี้ยก็เป็น ส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่การปฏิรูป ในส่วนกลางเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังเป็นการปรับโครงสร้างระดับท้องถิ่นใน หกสิบสาม จังหวัดทั่วประเทศ หนึ่งในนั้นก็คือการยุบรวมสถานีโทรทัศน์ของรัฐบาล มาอยู่ภายใต้การดูแลของสถานีโทรทัศน์แห่งชาติ เวียดนามเทเลวิชันเพียงแห่งเดียว ซึ่งเป็นเหตุผลที่ตอนนี้ช่องทีวีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทีวีดิจิทัลของเวียดนามมัลติมีเดียคอร์ปอเรชั่นหรือว่า วี ที ซี ซึ่งเป็นเครือข่ายสถานีโทรทัศน์ยอดนิยมอันดับสองของเวียดนามที่มีช่องทีวีออกอากาศอยู่ สิบสาม ช่อง ระงับการออกอากาศทั้งหมดแล้วตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม พร้อมกับช่อง วี โอ วี ที วี แล้วก็ช่องอื่นๆ โดยก่อนหน้านี้ก็มีการระงับออกอากาศของช่อง National Assembly ไปตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมาแล้ว รวมๆแล้วการปฏิรูปทำให้ทีวีเวียดนามหายไปแล้ว สิบหก ช่องครับ อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าพนักงานของสถานีโทรทัศน์ทั้งหมด ที่ยุติการออกอากาศไปแล้วจะได้รับผลกระทบอย่างไร แต่ว่ามีการคาดการณ์ว่าการปฏิรูปสื่อในเวียดนามครั้งนี้ จะส่งผลต่อ ต่อคนในแวดวงสื่อสารมวลชน ในเวียดนามอย่างชัดเจน ขณะที่หนังสือพิมพ์นิตยสารสื่อสิ่งพิมพ์อื่นๆก็กำลังต่อคิวที่จะถูกควบรวมเข้ากับหน่วยงานหรือว่ากระทรวงอื่นๆนะครับ เป้าหมายสุดท้ายคือแต่ละกระทรวงเนี่ยจะมีสื่อสิ่งพิมพ์เผยแพร่ข่าวสารเหลือแค่ฉบับเดียวเท่านั้นโดยข้อกำหนดของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามสื่อทั้งหมดในเวียดนามจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลครับแต่การควบคุมจะอยู่ในระดับที่แตกต่างกันจึงส่งผลให้ตอนนี้เริ่มมีความกังวลเกิดขึ้นมานะครับว่าการปรับโครงสร้างสื่อของรัฐบาลเวียดนามให้อยู่ภายใต้สถานีโทรทัศน์แห่งชาติซึ่งเป็นสื่อที่ถูกควบคุมอย่างเด็ดขาดจะเป็นการปิดกั้นการรับรู้ข่าวสารของประชาชนเพิ่มเติมหรือไม่อ่า นี่เป็นข้อสังเกตในอีกมุมหนึ่ง ครับเพราะในมุมหนึ่งเนี่ยการปฏิรูปก็เป็นการ ลด ภาระค่าใช้จ่ายงบประมาณต่างๆให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่พอเป็นเคส ปิดช่องทีวีปิดช่องสื่อสารปิดช่องข่าวแม้จะเป็นของรัฐเนี่ยคนก็กังวลในอีกมุมหนึ่งขึ้นมาว่าเอ๊ะนี่มันจะทำให้การรับรู้ข่าวสารของประชาชนลดน้อยถอยลงไปหรือไม่ นี่ฟังแบบนี้แล้วก็อยากชวนทุกคนคุยนะครับว่าการปฏิรูปราชการแบบเวียดนามแบบนี้ ค่อนข้างดุเดือด ยุบกระทรวงนะครับอย่าลืม ยุบกระทรวงหายไปเลยหลายกระทรวง ทุกคนรู้สึกอย่างไรบ้างแล้วมองย้อนกลับมาที่ประเทศไทยนะครับจริงๆหลายคนถ้า ดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็คงจะมีหลายเรื่องที่น่าสนใจจริงๆผมใช้คำว่าปฏิรูประบบราชการกับประเทศเวียดนามก็ไม่ถูกในเชิงหลักภาษาสักทีเดียวนะครับราชการ ในกรณีของเวียดนามเนี่ยมันไม่ใช่ การใช้คำว่าราชการ คนก็จะใช้คำว่ารัฐการ ในความเป็นจริงนะครับแต่ว่า ในเชิงของการสื่อสารเนี่ยผมคิดว่าก็คงต้องใช้คำว่าปฏิรูประบบราชการขออนุญาตใช้คำนี้ละกันเพราะว่ากรณีของระบบราชการรากของคำเนี่ยมันก็มาจากการปกครองแบบราชากับกาละใช่ไหมครับแต่เวียดนามเนี่ยเป็นลักษณะการปกครองแบบพรรคคอมมิวนิสต์อธิบายตรงนี้ไว้ก่อนแต่สุดท้ายเนี่ยผมคงต้องขออนุญาตสื่อสารกันด้วยการใช้คำว่าปฏิรูประบบราชการนะครับทุกคนฟังแล้วรู้สึกยังไงครับ รู้สึกว่ามันเป็น ความเคลื่อนไหวแนวทางที่สุดโต่งไปไหมหรือว่าเนี่ยแหละก็น่าจะเป็นโมเดลที่หลายประเทศหรือแม้กระทั่งประเทศไทยอาจจะต้องหยิบมาพิจารณาเรื่องของการยุบกระทรวง เพื่อรวมกับกระทรวงอื่นๆหรือแม้แต่กระทรวงที่ไม่ได้ยุบก็อาจจะต้องมีการยุบหน่วยงาน ยุบปริมาณคนลดคน แบบนี้หรือไม่ย้ำอีกครั้งนะครับกรณีของเวียดนามเนี่ย เป้าหมายเนี่ย ยุบจาก ยี่สิบสองกระทรวง แล้วเหลือสิบเจ็ดกระทรวงนะครับ หายไปเลยห้ากระทรวง หน่วยงานสังกัดรัฐบาลแปดหน่วยงานเหลือห้าหน่วยงานกระทรวงที่ไม่ถูกยุบ ก็ต้องลดคน ลดปริมาณของหน่วยงานองค์กรที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงต่างๆด้วย ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวชวนคิดชวนคุยกันต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เดี๋ยวคงมีความคืบหน้าหรือรายละเอียดให้มากขึ้นกว่านี้ว่า เมื่อการเดินหน้าปฏิรูปมันเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไงต่อนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.